สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูบิ๊กกันนะครับผมระบบน้ำสปริงเกอร์ใหญ่นะครับบิ๊กกันนะครับผมวันนี้เราจะพามาชมนะครับวันนี้เราก็มีพิธีกรคู่นี่ครับตัวน้อยนะครับผมเป็นพิธีกรคู่นะครับจะมาพาชมสวนนะครับผมนี่ครับ <laughs> สบายทีเดียวนะครับผม นี่ ตัวเล็กตัวเล็กบาร์มันนะครับพิธีกรคู่ของเรานะครับ พร้อมยังไปพร้อมแล้วไปเลยโอ้โหยิงน้ำไกลนะครับผม ตอนนี้ เราใช้บิ๊กกันนะครับขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งสามตัวนะครับผมในการรดหญ้าหวานอิสราเอลนะครับตอนนี้ที่ท่านเห็นนะครับ เป็นบิ๊กกันสามตัวเปิดพร้อมกันนะครับโดยใช้ เครื่องสูบนะครับสามนิ้วนะครับเร่งเครื่องนิดเดียวนะครับผมโอ้โหน้ำไหลแรงมากนะครับยิงไกลนะครับผมยิงไกลน่าจะเกือบยี่สิบเมตรนะครับไกลมากนะครับน้ำแรงนะครับผม อันนี้ใช้กับปั๊มนะครับใช้กับเครื่องอ่าดูน้ำนะครับเป็นปั๊มเบนซินเครื่องเบนซินนะครับผม อ่าแต่ก่อนเราใช้เป็นปั๊มสองแรงนะครับแต่ตอนนี้เราใช้เครื่องเบนซินนะครับ มันจะใช้ได้หลายตัวนะครับผมใช้ตัวนี้สามหัว แล้วก็ยังใช้สปริงเกอร์เล็กๆมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับนี่ครับโอ้โหดูสภาพน้ำนะครับแรงนะครับผม นี่ครับพ่นฝอยเปียกชุ่มนะครับ นี่ครับหญ้าคงสวยน่าดูครับมีความชุ่มชื้นนะครับ ดูครับน้ำแรงนะครับผม ยิงไกลเลยนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์เล็กๆนะครับผม เมื่อกี้ที่เราเห็นก็จะเป็นบิ๊กกันครับตัวนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ น้ำ นะครับทั่วถึงกันเลยนะครับผมจาก ตัวนี้มาถึงตัวนี้ก็ประมาณ หกเมตรนับห้าถึงหกเมตรนะครับผมน้ำถึงกันเลยนะครับผม นี่ครับเร็วแรงทะลุนรกจริงๆนะครับ น้ำเหลือเฟือนะครับ นี่ครับเอามาให้ชมนะครับผมบิ๊กกันนะครับหัวหนึ่งราคาประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับราคาไม่แพงนะครับผม อันนี้สั่งซื้อมาจากเฟซนะครับมันจะถูกกว่าซื้อแถวแถวสุรินทร์นะครับผม ที่นี่เป็นลูกค้าออนไลน์นะครับเราจะสั่งออนไลน์นะครับ อันนี้เราเร่งเครื่องเบาๆนะครับผมนี่ครับสามตัวพร้อมกันนะครับพื้นที่ตรงนี้หนึ่งไร่นะครับใช้แค่สามตัวก็เหลือเฟือนะครับผมแล้วก็ใช้อ่าสปริงเกอร์เล็กๆอีกข้างๆนะเพราะว่ามันเก็บตรงมุมมันจะเก็บไม่ได้นะครับเราก็จะใช้สปริงเกอร์เล็กๆอีกนะประมาณหกตัวนะครับในการ พื้นที่หนึ่งไร่ตอนนี้ครับนี่ครับผมเราใช้บิ๊กกันนะครับ มันมี หัวมันจะใหญ่นะครับปล่อยน้ำได้เร็วนะครับผม เปิดแป๊บเดียวโชกทั้งสวนนะครับ มันจะ ปล่อยน้ำได้เร็วกว่าสปริงเกอร์เล็กๆที่เห็นตัวนี้นะครับผมถ้าสปริงเกอร์เล็กๆเนี้ยกว่าจะเปียกก็ค่อนข้างนานนะแต่บิ๊กกันตัวนี้นะครับ หัวใหญ่พ่นน้ำไกลแรงทะลุนรกนะครับผม นี่ครับแรงทะลุนรกนะครับทะลุยังไงนะครับนี่ครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนรกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมนรกที่นี่ นรกที่สวนหญ้าหวานของเราเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่าหญ้าตัวนี้นะครับเรียกว่าหญ้านรกจักรพรรดินะครับ นี่ครับของที่นี่ก็จะเริ่มใกล้จะได้ขายแล้วครับผมหญ้านรกจักรพรรดินะครับผมอยากเห็นนรกไม่ต้องไปไกลนี่ครับนรกชัดๆนรกเต็มๆนรกในสวนหญ้านะครับ โอ้โหนรกนะครับมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกินนะครับผมนี่ครับใครไม่เคยเห็นนรกมาดูได้ครับนรกจักรพรรดิ นะครับที่นี่นะครับเราขายหญ้าหวานอิสราเอลกับหญ้านรกจักรพรรดินะครับผมนรกจักรพรรดิเราจะขายตาละหนึ่งบาทเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ครับ เราจะขายตาละหนึ่งบาทเห็นไหมครับผม อันนี้คือหนึ่งตาหนึ่งข้อคือหนึ่งตานี่คือหนึ่งตานะครับฉะนั้น เราจะตัดขายก็คือนี่ครับ ก็คือตัดตรงนี้ตรงนี้ก็คือหนึ่งตาหนึ่งบาทนะครับถ้าเอาสองบาทก็ตัดตรงนี้กับตัดตรงนี้นะครับเราจะได้สองตาสองตาก็สองบาทนะครับ ต้นหนึ่งเราจะขายได้ประมาณสิบถึงสิบห้าบาทนะครับสลับนรกจักรพรรดินะครับผมนี่ครับ เป็นหญ้าที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ จะดีกว่าเนเปียยังไงนะครับผมนรกจักรพรรดิหญ้ามันจะหนากว่าใบจะหนากว่าใบเยอะกว่าเนเปียนะครับ อ่า กอจะแตกเยอะกว่าเนเปียนะครับ นี่ครับต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่ต้นสูงนะครับ ดีกว่าเนเปียแน่นอนนะครับโปรตีนสูงกว่าเนเปียนะครับผม นี่ครับเขาเรียกนรกจักรพรรดินะครับอยากเห็นนรกไม่ต้องไปไกลเนี่ยที่นี่ที่เดียว นะครับผมตอนนี้เราปูนรกจักรพรรดิประมาณนะครับ อ่าสองงานนะครับที่เราปูนรกจักรพรรดินะครับปลูกครั้งเดียวนะครับอยู่ได้หลายปีนะครับผม อยู่ได้หลายปีเลยนะครับ นี่ครับนรกจักรพรรดิกำลังสวยงามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับซึ่งเราปลูกประมาณ ตัวนี้เราปลูกได้เดือนหนึ่งแล้ว นะครับเกือบหนึ่งเดือนแล้วครับผม ก็หน้าฝนนะครับทุกที่จะเจอปัญหาเรื่องโรคนะครับผมจะเป็นโรคใบจุดนะครับซึ่งโรคใบจุดนะครับมันจะมาช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะมาช่วงต้นต้นฝนนะครับท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเพราะว่า โรคใบจุดนี้นะครับ มันจะหายของมันเองนะครับเดี๋ยวจะให้ชมนะครับ ไอ้ตัวที่มันแห้งนะมันจะเป็นใบล่างๆนะครับที่เป็นแล้วนะครับส่วนใบที่แตกมาใหม่นะครับนี่ครับผม มันก็จะหายนี่ครับใบนี้ก็จะหายเห็นไหมครับมันก็จะหาย ครับฉะนั้นท่านไม่ต้องไปซื้อยาอะไรมาใส่เลยมันอันตรายนะครับผม ก็ปล่อยเลยครับรดน้ำเนี่ยครับรดน้ำอย่างเงี้ยใส่ปุ๋ยอย่างงี้นะครับมันก็เปียกเองนะครับเห็นไหมครับโอ้ดูน้ำแรงมากเลยครับโอ้โหแรงนะครับ นี่ครับรัศมีน้ำแรงมากนะครับจากนี้มาถึงนู่นนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับผม ยี่สิบกว่าเมตรนะครับเห็นไหมครับรัศมีครับรัศมีจากนู่นมาถึงนู่นนะครับเกือบถึงกันเลยครับผม นี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับ บิ๊กกันนะครับผม นะครับสุดยอดจริงๆนะครับคำว่าบิ๊กกันนะครับใครอยากชมระบบน้ำที่นี่ก็มาดูได้เลยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะมาชมนะครับระบบน้ำนะครับที่นี่ก็จะมีหลายอย่างมีสปริงเกอร์มีบิ๊กกันมีพ่นหมอกมีหลายอย่างให้ชมเลยนะครับผม นี่มันช่างสุดยอดซะเหลือเกินนะครับ ประหยัดเวลารดน้ำไปเยอะเลยนะครับผมเห็นไหมครับรดแป๊บเดียวนะครับน้ำเต็มเลยครับนี่ครับน้ำขังเต็มเลยนะครับผม แรงจริงๆนะครับเปิดเมื่อกี้ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ เพิ่งได้ประมาณห้านาทีนะครับน้ำเยอะแยะเลยนะครับน้ำดีครับที่นี่ครับ นี่ครับระบบน้ำสุดยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปั๊มซะหน่อยครับเผื่อใครอยากเห็นปั๊มนะครับ ส่วนหญ้าหวานของเราตอนนี้เราปลูกไว้หกไร่นะครับผมหกไร่เพราะเราปลูกสามไร่แล้วไม่พอครับสามไร่ปีหนึ่งเราขายได้ เจ็ดแปดแสนนะครับผมตอนนี้เราปลูกไร่นะครับปีหนึ่งก็น่าจะขายได้ นะครับคบกันนะครับตอนนี้คนโทรมาวันละหมื่นท่อนก็มีครับแต่เราไม่มีขายเพราะว่าหญ้าเราโตไม่ทันนะครับเราผลิตไม่ทันนะครับตอนนี้เราก็เลยรีบเพิ่มให้เป็นหกไร่นะครับเพื่อให้เพียงพอนะครับตอนนี้ก็กำลังสวยงามนะครับผม คาดว่าจะเดือนสิงหาจะตัดขายได้ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้คนโทรมาเยอะประมาณสิบถึงยี่สิบสายนะครับแต่เราไม่มีขาย นะครับต้องรอนะครับต้องรอ นะครับอีกเดือนสิงหานะครับจะมีขายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบน้ำไปดูเครื่องนะครับว่าเครื่องเป็นยังไงนะครับผม เครื่องเราซื้อมาราคานะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับสามนิ้วนะครับ ส่วน สายดูดสายดูดน้ำนะครับมีหัวกะโหลกเราซื้อมา สองพัน กว่าบาท ราคาแพงมากเลยเกือบเท่ากับเครื่องนะครับผม นี่ครับ เครื่องของเรานะครับเราใช้กระดาษคลุมไว้นะครับผมเพราะว่า กันแสงแดดนะครับเราจะใช้ท่อดูดลงไปครับผมข้างล่างก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับสามนิ้วในการดูดนะครับ แล้วสายที่เราต่อออกเราเป็นท่อสองนิ้วนะครับตัวนี้ปกติเราต้องเอาสามนิ้วนั่นแหละน้ำมันจะเต็มที่แต่ท่อเก่าเรามันสองนิ้วเราก็เลยใช้สองนิ้วไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องกันบ้างครับ เครื่องก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ปิดใส่กระดาษมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเปิดดูครับ นี่ครับเครื่องก็จะเป็นเครื่องเบนซินแบบนี้นะครับผม สามนิ้วนะครับน้ำแรงสุดยอดนะครับผม นี่ครับเราใช้เครื่องนี้สามารถปรับความแรงได้นะครับผมปรับแรงได้มันไม่เหมือนปั๊มปั๊มความแรงมันจะเรียบเสมอกันนะครับ แต่ตัวนี้มันปรับความแรงนะครับค่อยได้นะครับตัวนี้ มันให้ มันดูดน้ำลึกเจ็ดเมตรนะครับส่งไกลสามสิบเมตรแต่ความเป็นจริงส่งได้ไกลกว่านั้นนะครับผม ระยะน้ำสิบเมตร นะครับ หกสิบ โอ้หกสิบเอ็มนะครับยกกำลังสามนะครับผมต่อชั่วโมงโอ้ไม่ต้องคิดเลยครับผมชั่วโมงหนึ่งไม่รู้กี่หมื่นกี่หมื่นลิตรนะครับ สุดยอดนะครับผมนี่ครับ ปั๊มตัวเดียวคุ้มได้หลายตัวนะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับผม ฝั่งนู้นก็จะ มีมินิสปริงเกอร์นะครับกับสปริงเกอร์นะครับ ตัวเดียวคุ้มเลยครับผมน้ำรอบสวนเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โอ้โหระบบน้ำครับ นี่ครับผมสปริงเกอร์นะครับ สปริงเกอร์น่าจะสามสิบกว่าตัวนะครับผม สามสิบตัวสี่สิบตัวนะครับ นี่ครับพ่นไกลเลยนะครับผม ตัวนี้ชุ่มชื้นครับ ต้นไม้ก็จะโตสวยงามนะครับฝั่งนี้ก็จะมีต้นเงาะนะครับต้นลำไย นะครับ โอ้นี่ครับเพียงพอนะครับ ดูสิครับความแรงครับ นี่ครับ เป็นอุโมงค์น้ำนะครับเล่นน้ำได้สบายเลยนะครับผม มาดูฝั่งนี้นะครับสวยงามนะครับ สปริงเกอร์นะครับวางตรงนะครับน้ำสม่ำเสมอชุ่มชื้นนะครับผม นี่ครับนอนเล่นน้ำสบายๆนะครับ นี่ครับดูนะครับ โอ้ตัวนี้ชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับยิงได้สวยงามนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำนะครับ แรงสบายๆนะครับผมกับ เครื่อง ครับสามนิ้วนะครับผมใช้เบนซินนะครับ เราเร่งแค่นิดเดียวนะครับผมดูความแรงสิครับ โอ้ใช้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม ผมว่ามันยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับนี่ครับแนะนำไม่ใช้เลย นะครับผม เครื่องสูบเราก็สั่งมาจากอ่าเป็นเครื่องสูบมาจาก ออนไลน์นะครับผมสั่งในเฟซนะครับ นี่ครับระบบน้ำสุดยอดจริงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะขุดคลองไส้ไก่เล็กๆนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นตรงนี้ก็จะมีต้นมะไฟ นะครับ ต้นมะยงชิด นะครับแล้วก็ต้นมะม่วง mango mangosteen หรือ mango นี่แหละครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับผม นี่ครับมินิสปริงเกอร์เล็กนะครับ มินิสปริงเกอร์เล็กนะครับให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้นี่ครับอันนี้ก็จะวางคว่ำนะครับ มันจะพอดีเลยนี่ครับผมสุดยอด นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ นะครับ ประมาณเกือบสิบห้าต้นนะครับ เยอะเลยฝั่งนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับผมพอไส้ไก่ปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นไส้หนูไส้นกไส้แมวนะครับ ผมเล็กๆนะครับ นี่ครับระบบน้ำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นบ่อบ่อหนึ่งที่เราเพิ่งขุดนะครับ ผมมีน้ำนับมีน้ำประมาณหนึ่งเมตรแล้วครับ ที่เห็นตัวนี้นะครับผมสระก็เป็นสระที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ เรามีสระทั้งหมดสามลูกนะครับ ที่ไว้สำหรับปลูกหญ้าทำสวนนะครับ พอมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าหญ้าหวานนะครับ ผม นี่ครับตัวนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำเกษตรนะครับใหญ่ที่สุดในบ้านโชกใต้นะครับผมใหญ่ที่สุดนะครับ มีการเลี้ยงหมูนะครับร้อยกว่าตัวนะครับมีแม่พันธุ์นะประมาณสามสิบกว่าตัวพ่อพันธุ์แล้วก็มีหมูขุนเป็นร้อยตัวนะครับผม มีวัวนะครับที่นี่เลี้ยงวัวกลุ่มของเราเลี้ยงวัวนะครับประมาณหก ห้าสิบถึงหกสิบตัวนะครับผมมีเลี้ยงไก่บ้านไก่บ้านนะเป็นร้อยตัวขึ้นนะครับผมมีการปลูกต้นต้นหม่อนต้นหม่อนก็เยอะนะครับร้อยกว่าต้นนะครับเลี้ยงไหมนะครับมีต้นกล้วยมีไผ่กิมซุงหนึ่งไร่มีไม้ป่าไม้ป่าน่าจะเป็นพันต้นนะครับผมมีต้นที่สูงใหญ่ไปแล้วประมาณหกประมาณสี่ห้าถึงหกเมตรก็มีนะครับ มีหลายอย่างเลยให้เลือกชมนะครับผมหญ้าหวานเราก็สามไร่นรกจักรพรรดิก็สองหนึ่งถึงสองงานนะครับอลังการงานสร้างนะครับที่นี่ก็มีมะเดื่อฝรั่งนะครับระบบน้ำโซลาร์เซลล์มีให้ชมนะครับ ใครสนใจก็มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ฟางนะครับผม เป็นฟางนะครับเป็นฟางก้อนเก็บไว้วัวกินนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงงานที่เราปอกนะครับก็จะมีวัวนะครับ นี่ครับอลังการงานสร้างนะครับผม มาชมกันได้นะครับอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาชมได้ นะครับพิกัดสวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์นะครับเปิด จี พี เอส เจอแน่นอนนะครับ มาไม่ถูกไปไม่ถูกโทรมาได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก ห้า หก เจ็ด สอง สวนมะเดื่อฝรั่งสุรินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างครับสำหรับวันนี้เอามาให้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ